นะครับนักเรียนมาเรียนกันเรื่อง ประโยคสื่อสารนะครับ ประโยคสื่อสารนะครับ นักเรียนดูนะครับ ประโยคเนี่ยนะครับก็คือการนำเอา คำนามนะครับคำกริยานะครับ แล้วก็คำขยายเนี่ยมาเรียบเรียงกัน แล้วก็มันได้ใจความที่สมบูรณ์ว่าใครเนี่ยนะครับทำอะไรที่ไหนอย่างไรเนาะ เช่น ฉันไปโรงเรียนนะครับเห็นไหมคำนามคือฉันไปคือคำกริยานะครับ โรงเรียนก็เป็นคำนามนะครับ มาเรียบเรียงกันแล้วก็ได้ประโยคที่สมบูรณ์นะครับ เรามาดูนะครับ มาดูครับรูปแบบประโยคสื่อสารนะครับ มีทั้งหมด 5 ประเภทด้วยกันนะลูกนะ มีทั้งหมด 5 ประเภทด้วยกันนะครับ 1เลยประโยค บอกเล่านะครับ 2 ประโยคคำถาม 3 ประโยคปฏิเสธ 4 ประโยคขอร้อง 5 ประโยคคำสั่งนะครับ ประโยคสื่อสารในชีวิตประจำวันของเราก็มีอยู่ 5 ประเภทนะครับ นะครับ เรามาดูเลยลูก มาดูประโยคตัวแรกนะครับ ก็คือ ประโยค บอกเล่านั่นเองนะครับ ประโยคบอกเล่านะครับ เป็นประโยคที่ใช้บอกเรื่องราวต่างๆนะครับ เรื่องราวต่างๆ บอกเรื่องราวต่างๆนะครับ ให้รู้ว่า ประธานเนี่ยหมายถึงใครทำอะไรนะครับ เป็นอย่างไรแล้วก็มีจุดประสงค์เพื่อบอกหรืออธิบายอะไรนะครับ เช่น แม่ฉันไปตลาดนะครับเห็นไหมนะครับ แม่ฉันไปตลาดก็เป็นประโยค บอกเล่านะครับ เป็นประโยคบอกเล่า คือบอกให้คนอื่นรู้โดยที่ไม่ต้องการคำตอบคำถามหรือว่าอะไรเลยนะครับ มาดูต่อนะครับ มาดูตัวอย่างประโยคบอกเล่านะครับนักเรียนดูนะครับ ดูตามรูปภาพเนาะ พ่อของผมเป็นพ่อค้าขายผลไม้นะครับ พ่อของผมเป็นพ่อค้าผลไม้นะครับ เป็นประโยค ยังไงลูกบอกเล่านะครับ ว่าพ่อของผมเนี่ยเป็นพ่อค้าขายผลไม้ที่ตลาดที่ไหนนะครับ แต่นี้ นะครับ ไปดูตัวอย่างต่อไปนะครับ ตัวอย่างต่อไป ครอบครัวของผมไปเที่ยวทะเลในวันหยุดเห็นไหมลูก ครอบครัวของผมไปเที่ยวทะเลในวันหยุดก็คือ บอกว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเฉยๆนะครับ ไม่ได้ต้องการที่คำถามคำตอบอะไรเลยนะครับ ประโยคบอกเล่านะครับ ผ่านไปแล้วต่อไปมาดูประโยคคำถาม ประโยคคำถามนะครับ เป็นประโยคที่ใช้ถามผู้อื่น แล้วก็เราต้องการทราบคำตอบนะลูก คือต้องการทราบคำตอบนะครับ เข้าใจเนาะมักจะถามว่า ใครอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร เช่น ใครเป็นคนหยิบดินสอของฉันไปนะครับเห็นไหมถามว่าใครเป็นคนหยิบดินสอของฉันไปนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างของประโยคคำถาม ตัวอย่างของประโยคคำถาม เช่น แม่ครัวกำลังทำขนมอะไรอยู่ แม่ครัวกำลังทำขนมอะไรอยู่นะครับ เห็นไหมลูก มันจะมีคำ keyword นะครับคำว่า keyword คือคำเฉพาะ เช่นคำว่า อะไรไหมลูกคำว่าอะไร คือเป็นถามแล้วนะ อะไรนะครับมาดูตัวอย่างต่อไปนะครับ ตัวอย่างต่อไป การบ้านข้อนี้ทำอย่างไรคะคุณแม่ไหมลูก คำว่าอย่างไรไหมลูก เป็นคำที่ใช้ในการถามนะครับ ถาม นักเรียนจำคำนี้ให้ดีนะครับจำคำที่ครูบอกให้ดีก็คือ ใครอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรคำนี้ถ้าไปอยู่ในประโยคนะครับ ก็จะเป็นประโยคคำถามนะครับ ต่อไปมาดูประโยคปฏิเสธนะครับ ประโยคปฏิเสธคือประโยคที่ ไม่ตอบรับหรือไม่ยอมรับนั่นเอง เช่น ฉันไม่ได้เป็นคนขโมยเห็นไหมลูกปฏิเสธเลยคือเราไม่ได้ทำเราไม่ยอมรับนะครับ มันจะมีคำเหล่านี้อยู่คือคำว่า ไม่ไม่ใช่ไม่ได้เห็นไหมลูกจะอยู่ในประโยคนั้นๆนะครับ เมื่อเจอพวกนี้นะครับท่านก็สามารถตอบได้เลยว่าเป็นประโยคปฏิเสธเนาะแต่นักเรียนต้องดูให้ดีนะครับ เช่น น้องไม่อาบน้ำ นะครับ น้องไม่อาบน้ำบางครั้งคำว่าไม่บางทีไม่ได้เป็นปฏิเสธนะครับ อาจจะเป็นประโยคบอกเล่าเฉยๆว่าน้องไม่ได้อาบน้ำนะครับอ่ะ มาดูตัวอย่างกันนะครับ ตัวอย่างมาดูตัวอย่างนะ ตัวอย่างประโยคนะครับ เช่น ผมไม่ได้บอกว่าผมไม่ชอบอ่านหนังสือนะครับเห็นไหม ผมไม่ได้บอกว่าผมไม่ชอบอ่านหนังสือนะครับ ดูคำคำนี้นะครับ เช่นคำว่า ไม่ได้ไหมลูกไม่ได้อยู่ก็คือ ปฏิเสธนั่นเองนะครับ มาดูตัวอย่างต่อไปลูกตัวอย่างต่อไป ตัวอย่างต่อไป เช่น ผมไม่ได้เป็นคนกินไก่ทอดพวกนี้เห็นไหมมีคำว่าไม่ได้อยู่ด้วยนะครับ มีคำว่าไม่ได้อยู่ แสดงว่า นะครับ แสดงว่าเป็นประโยคปฏิเสธนะครับ ต่อไปนะครับ ประโยคขอร้องนะครับ ประโยคขอร้อง ประโยคขอร้องคือเป็นประโยคที่ ต้องการนะครับ ขอร้องให้ผู้อื่นเนี่ยทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนาะสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะมักจะมีคำว่า กรุณาไหมลูก โปรด ช่วย วาน ช่วยหยิบดินสอให้ฉันหน่อยนะครับ วานไปเก็บ ไอ้นั้นให้ฉันหน่อยอันนู้นให้ฉันหน่อยนะครับ เป็นประโยคขอร้องเนาะจะมีคำพวกนี้อยู่เรามาดูตัวอย่างนะครับ เรามาดูตัวอย่างของประโยคนี้นะครับ ตัวอย่างเช่น คุณยายช่วยเล่านิทานให้พวกหนูฟังหน่อยได้ไหมคะเห็นไหมลูกมีคำว่าอะไรลูก คำว่าช่วยอยู่นะครับคำว่าช่วยเห็นไหมคำว่าช่วยอยู่เห็นไหมนี่คือประโยคขอร้องนะครับ มาดูอีกตัวอย่างนะครับ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่ง กรุณาวางรองเท้าให้เป็นระเบียบ มีคำว่า กรุณาไหมครับกรุณาคำนี้นะครับเป็นการขอร้องเห็นไหมลูกกรุณาวางรองเท้าให้เป็นระเบียบโดยไม่ได้แบบบังคับต้องวางเป็นระเบียบนะครับเดี๋ยวจะมีประโยคต่อไปนะครับมาดูประโยค คำสั่งนี่แหละครับที่เป็นประโยคที่บังคับนะครับบังคับว่าต้องทำอย่างนู้นต้องทำอย่างนี้นะครับมาดูประโยคคำสั่ง ประโยคคำสั่งคือประโยคที่นะครับสั่งให้ผู้อื่นเนี่ยผู้อื่นทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับ ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นการให้ทำหรือ อาจจะให้ทำหรือไม่ทำก็ได้ให้ทำนะครับหรือไม่ให้ทำก็ได้นะครับห้ามทำหรือไม่ให้ทำนะมาดูตัวอย่างมาดูคำก่อนนะลูกจะมีคำว่าอย่าห้ามต้องจงจะอยู่ในประโยคนั้นๆนะครับเรามาดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างเช่นห้ามหยอกล้อเล่นกันขณะรับประทานอาหารเห็นไหมลูกมีคำว่าห้ามอยู่นะคำว่าห้าม คำว่าห้ามอยู่เห็นไหมลูกห้ามนะครับเป็นการสั่งว่าห้ามหยอกล้อกันในขณะรับประทานอาหาร ห้ามส่งเสียงดังในขณะเรียนอย่างนี้นะครับ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ มาดูตัวอย่างหนึ่งครับ ทุกคนอย่าถอดแมสเมื่ออยู่ร่วมกันกับผู้อื่นนะครับเห็นไหมมีคำว่า อย่าไหมลูกอย่าเห็นไหมครับมีคำว่าอย่าอยู่ทุกคนอย่าถอดแมสเมื่ออยู่ร่วม กันกับผู้อื่นนะครับเห็นไหมลูก นี่คือประโยค นะครับ ทีนี้นักเรียนมาดูตัวอย่างนะครับตัวอย่างใบงานนะครับที่ครู แอมให้นักเรียนทำนะครับนักเรียนเนี่ยต้องแต่งประโยคนะครับ5ประเภทนี้โดยครูแอมเนี่ยจะมี คำไว้ให้ครูจะมีรูปไว้ให้นะครับรูปนี้เป็นรูปอะไรครับนักเรียน ถูกต้องครับเป็นรูปกระติกน้ำเป็นรูป เป็นรูปกระติกน้ำนะครับเป็นรูปกระติกน้ำอันนี้ติดไปหน่อยนะครับหายไปนิดนึง นักเรียนก็เขียนเลยนะครับแต่งประโยคด้วยตัวเองลองฝึกแต่งนะครับประโยคบอกเล่าก่อนเลยลูก ตัวอย่างเช่นเห็นไหมลูก กระติกน้ำสีแดงนะครับบอกเล่าเฉยๆว่ากระติกน้ำเนี่ยเป็นสีแดงนะครับ มาดู ประโยคปฏิเสธ กระติกน้ำนี้ไม่ใช่ของฉันนะลูกคำว่าไม่ใช่นะครับเป็นการปฏิเสธนะครับว่าสิ่งนี้มันไม่ใช่ของเรา นะครับต่อไปเป็นประโยคคำถามนะครับเธอเห็นกระติกน้ำฉันไหม เธอเห็นกระติกน้ำฉันไหมนะครับ นะครับว่า ไหมนะครับตัวนี้เมื่อต่อท้ายอันนี้มันจะเป็นประโยคคำถามขึ้นทันทีต้องการคำตอบไหมครับ ต้องการคำตอบและคนอื่นที่เราถามต้องตอบไหมเพื่อให้ประโยคนั้นสมบูรณ์ต้องตอบนะครับว่ากระติกน้ำอยู่ไหนอาจจะบอกว่า ฉันก็ไม่เห็นนะครับ ต่อไปประโยคคำสั่ง อย่าเอากระติกน้ำฉันไปนะครับ เห็นไหม มีคำว่าอย่าอยู่คำสั่ง ห้าม อย่าอย่าอย่านะ อย่าเอากระติกน้ำฉันไปนะ เป็นคำสั่งเลยนะครับต่อไปเป็นประโยคขอร้อง ช่วยหยิบกระติกน้ำให้ฉันหน่อยเห็นไหมลูกคำว่าช่วยนะครับ เป็นคำที่บ่งบอกถึงว่าขอร้องนะครับ ขอร้อง ให้หยิบช่วยหยิบกระติกน้ำให้ฉันหน่อย เห็นไหมลูก ยากไหมครับสำหรับประโยคสื่อสารนะครับ ประโยคสื่อสารมีอยู่ทั้งหมด 5 ประเภทด้วยกันนะครับ 5 ประเภทด้วยกัน กลับไปย้อนดูทบทวนนะครับ มีอะไรบ้าง 1นะครับ ประโยคบอกเล่านะลูก ประโยคบอกเล่านะครับ ประโยคบอกเล่า 2 ประโยคคำถามนะครับ 3 ประโยคปฏิเสธ 4 ประโยคขอร้อง 5 ประโยคคำสั่งนะครับเป็นไงกันบ้างครับนักเรียนวันนี้นะครับ ก็เรื่องของประโยคสื่อสารนะครับ ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ถ้านักเรียนดูคลิปนี้ของครูแอ้มนะครับ นักเรียนก็สามารถทำใบงานได้เนาะถ้าไม่เข้าใจอย่างไรนะครับ นักเรียนก็สามารถทักมาหาครูแอ้มหรือว่าไลน์มานะครับไลน์ส่วนตัวก็ได้นะครับ นักเรียนก็แค่กดไปในไลน์แล้วก็กดไปที่หน้าของครูแล้วก็ทักมาในช่องแชทส่วนตัวได้นะครับวันนี้ครูแอ้มก็จบเพียงแค่นี้นะครับ ตั้งใจเรียนนะครับ ตั้งใจทำงานด้วยนะครับ เขียนด้วยลายมือที่สวยงามนะครับสวัสดีครับ